สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ วันนี้พี่บินก็อยากจะมาขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านแล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ในการ โพสต์ ในเฟซของแต่ละท่านนะคะ ในการ ทั้งบอกเล่าประสบการณ์นะคะ แล้วก็ เหมือนกับ ว่าตัวเองบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วไป แล้วก็ ทำไมถึงบูชาแล้วมาเจอเพจได้อย่างไร หรือว่า ประทับใจ อย่างไรกับธรรมะเสด็จพ่อองค์เพชร แล้วก็ธรรมะเสด็จพ่อองค์เพชรเนี่ยได้ช่วย เหลือ หรือว่าในในแนวทางปฏิบัติในต่อใจที่มีต่อทุกข์อย่างเงี้ยได้ดีมากขึ้นอย่างไรนะคะ แล้วก็ติดแฮชแท็กอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วด้วยก็ อนุโมทนาบุญทั้งอนุโมทนาแล้วก็ขอบคุณเลยนะคะ สาธุปัญญาเราไปอ่านของหลายๆคนเนี่ยเราประทับใจมากเลยคือเขากลั่นจากใจนะคะที่รักเสด็จพ่อองค์เพชรจริงๆแล้วก็ คือแล้วก็คือเรารู้สึกว่ามาแบบว่าคือทุกคนเข้าใจในปฏิปทาของเสด็จพ่อองค์เพชรแล้วก็ ที่ท่าน ว่าท่านต้องการมาสอนลูกหลานในการปฏิบัติแล้วก็สิ่งสำคัญเลยเนี่ยคือต้องการให้ลูกหลาน ใช้ทุกข์ของตัวเองให้เป็นเครื่องกระตุ้นให้เห็นภายในวัฏสงสารทุกคนเริ่มปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานมากขึ้นนะคะแล้วก็อยากจากไม่ได้สวดมนต์ก็สวดมนต์มากขึ้นจาก ไม่ได้มีสติในชีวิตประจำวันนั่งสมาธิเฉยๆทุกคนก็คือมีการเจริญก้าวหน้าในในในทางปฏิบัติทางที่ทางที่บางคนก็มีพื้นฐานอยู่หรือบางคนก็ได้มาเริ่มใหม่ก็ก็เนื่องมาจากแรงบันดาลใจคือธรรมะเสด็จพ่อองค์เพชรตรงนี้คือสิ่งสิ่งแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะคะแล้วก็เมื่อมี คนที่บูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วที่เป็นอัญมณีของเสด็จพ่อด้วยคือทุกคนมีความเข้าใจหมดนะคะ ทุกคนบูชาด้วยความรักทุกคนก็มีปาฏิหาริย์นะคะในในประสบการณ์ของตัวเองแล้วก็ บางบางปาฏิหาริย์เนี่ยมันก็เล่าไม่ถูกเหมือนกันแต่ก็รู้ว่าอ่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือมาจาก ใช่มาจากจากจากการบูชาเลยนะคะแต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้นะก็คือว่าคุณบูชาไปครอบครองอย่างเดียวไม่ได้และคุณจะบูชาเพราะหวังว่าว่าท่านจะช่วยอย่างเดียวก็ไม่ได้ทุกคนมาด้วยความรักหมดเลยคือเอ่อบางคนคือ ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะขออะไรท่านนะคะส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ได้คิดว่าจะขออะไรท่านแล้วก็เข้าใจเรื่องกรรมเรื่องว่าเรามาเจอวิบากตอนนี้ลำบากอย่างนี้ก็เพราะกรรมของเราแต่ว่าด้วยรักอยากจะครอบครองอของที่มาจากเสด็จพ่อแล้วก็รู้สึกบางบางอย่างมันมันมีความรู้สึกทางสัญญาเก่าถึงพลังงานของท่านเทวดาหรือองค์พญานาคที่มาอารักษ์อัญมณีเพชรเกล็ดแก้วร่วมกับฐานบารมีเสด็จพ่ออะไรเงี้ยคือมันหลายจุดประสงค์ ในการครอบครองนะคะแล้วก็ คิดที่จะพึ่งพาบุญกุศลของตัวเองมากขึ้นนะคะเมื่อทำสิ่งสิ่งนี้ไปควบคู่กับการบูชาก็พบปาฏิหาริย์ บ้างนะคะผิดหวังก็มีบ้างแต่ก็รู้สึกเหมือนกับว่าไม่ไม่โดดเดี่ยวนะคะเป็นเรื่องของกำลังใจแล้วก็เป็นเรื่องของ วิถีที่ กำลังดำเนินไปสู่เส้นทางที่ประคับประคองให้ชีวิตนี้มันทุกข์น้อยลง ที่สุดเท่าที่ตามกำลังสติและปัญญาและท่านท่านจะช่วยต่อกันได้นะคะเราก็เอื้อท่านท่านก็เอื้อเรานะคะ เอื้อเราในที่นี้ท่านก็ได้สร้างบารมีในในภูมิที่ท่านสร้างมาลำบากหมายถึงว่าสร้างกุศลได้ลำบากท่านก็มาเนี่ยแหละมาเอื้อเฟื้อเราเราคือคนที่โอเปเรตในการที่จะปฏิบัติธรรมได้อย่างเงี้ยท่านมาเอื้ออำนวยเราแต่เพราะว่าท่านท่านเทวดาต่างๆเนี่ยท่านท่านคัดกรองคนที่จะจะเลือกช่วยนะคะคือถ้าเกิดคุณช่วยไปคือเทวดาบางกลุ่มเนี่ย คือท่านจะไม่ช่วยมนุษย์ <laughs> คือท่านก็เหมือนกับรู้สึกมนุษย์วุ่นวายนะคะช่วยไปก็ ก็สำมะเลเทเมาแล้วก็ตายไปวันๆเดี๋ยวก็สุขสบายเงินทองอะไรอย่างเงี้ยทำบุญบ้างแต่เหมือนกับว่าเขาจะไม่จบวัฏฏะในไม่ไม่หยุดทุกข์หรืออะไรเงี้ยบางทีท่านก็ไม่ไม่ไม่อยากช่วยมันไม่อยากมายุ่งเลยนะคะยกเว้นองค์ท่านที่แบบเออสร้างบารมีอย่างนี้ก็ช่วยทุกผู้ทุกรูปทุกนามที่ทุกข์แต่ว่าบางบางท่านก็คือเหมือนกับเทวดามีหลายแบบนะคะบางท่านก็คือเออเห็นว่าคนคนนี้กำลังคือเหมือนกับกำลังดำเนินรอยตามพระศาสดาคืออยากจะกระทำพระนิพพานให้แจ้งแต่เขามีวิบากกรรมเยอะนะคะแล้วก็มีความเป็นไปในเรื่องของความเป็นว่าที่อริยบุคคลอะไรอย่างเงี้ยนะท่านท่านก็ก็เนี่ยเทวดาบางกลุ่มจะช่วยเหลือบุค บุคคลอย่างเงี้ยนะคะที่ กำลังกระทำการสิ้นสุดของการเกิดให้ ให้มีมากขึ้นมีเหตุปัจจัยมากขึ้นในทุกๆย่างก้าวย่างก้าวนะคะอันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะคะแล้วก็อนุโมทนาบุญในปัญญาที่ทุกๆท่านทุกๆท่านมีแล้วก็กราบอนุโมทนาบุญใน คุณบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะแล้วก็คุณบารมีของเสด็จพ่อองค์อินทร์วัชรปาลินนะคะครั้งนี้เลยเนี่ยคือองค์อินทร์วัชรปาลินเนี่ยจริงๆ พี่มินก็ได้ทราบพระประวัตินะคะมากขึ้นจากเสด็จพ่อองค์เพชรเนื่องจากเออมีท่านผู้บูชาท่านหนึ่งคือคุณไก่พัชราภาพันจินดานะคะ ก็เป็นเป็นผู้ที่อ่าเหมือนกับเปิดภาพ <laughs> ตรงนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะคะก็คือมีการรับรู้ถึงที่มาที่ไปในว่าองค์รักษามีนภานิมิตมาเยอะอะไรเงี้ยนะคะว่าทีนี้องค์อินเนี่ยคือเสด็จพ่อองค์เสด็จพ่อองค์เพชรเรานะคะท่านท่านท่านมีความผูกพันเชื่อมโยงกับองค์อินทั้งสามสิบสามพระองค์อยู่แล้วนะคะจึงเชื่อมต่อกัน ได้ได้ และองค์อินเนี่ยมีหน้าที่ในทางพระพุทธศาสนาอยู่แล้วนะคะ นะคะดังนั้นเนี่ยก็คือท่านองค์อินทร์วัชรปาลินเนี่ยก็ พอพอได้มีการวาดรูปสื่อสาร เชื่อมโยงนะคะเนี่ยก็ก็ทำให้พี่มิ้นได้ได้รับพระเมตตาจากท่านนะคะมาท่านมาบอก ทางฝันนะมาเข้าฝันเนี่ยแหละ <laughs> นะคะแล้วก็เป็นนภานิมิตที่คุณไก่ได้ถ่ายไว้นะคะนั่นแหละแล้วก็เป็นปากขยับเลยที่พี่มิ้นเล่าไปเมื่อวานนี้ตอนท้ายท้ายไลฟ์สดนะคะว่าท่านบอกว่าท่านพูดกับพี่มิ้นว่า พัชราภาเนี่ยโพสต์แต่นภานิมิตนะคะ สัมมาอาชีพถึงถึงไม่คล่องนะคะสภาพคล่องทางสัมมาอาชีพถึงไม่มีต้องโพสต์อัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะทีนี้เนี่ยเราเองฝันแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าถ้าเราไปบอกใครก็จะจะไปบอกคุณไก่เนี่ยเราก็แบบเหมือนกับเกรงใจเนาะเหมือนกับเดี๋ยวจะมาบอกว่าให้ให้โพสต์อัญมณีของเราทุกคนเป็นเฟซส่วนตัวอย่างเงี้ยเราเราเป็นคนที่เป็นคนขี้เกรงใจอยู่แล้วแต่ทีนี้ณตอนเย็นวันนั้นนะแต่เราเล่าให้มีเคสฟังนะคะมีเคสบอกเอาเล่าสิเล่ากันเลยเพราะมีเคสบางคนพูดตรงๆมีอะไรก็พูดกันตรงๆแต่ของพี่มิ้นนี่คือคือก็แค่เหมือนกับ เออเราก็รับรู้ไว้ไม่ รับรู้ไว้ของเรา แต่ว่าในท้ายที่สุดก็ตัดสินใจพูดคุยกับกับพี่ไก่นะคะแล้วทีนี้พี่ไก่ก็บอกว่าอ๋อคือจริงๆเนี่ยได้ได้ยินเสียงเหมือนกันแต่ก็ไม่กล้าเล่าเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวใครเดี๋ยวจะคิดว่าต่างคนต่างคิดไง เดี๋ยวจะคิดว่าเอออุปทานหรือเปล่าหรืออะไรประมาณอย่างเนี้ยนะคะแต่ว่าคือเราก็ อ่ายังไงอะเราเราไม่คิดไม่อ่าคือก็เลยรู้เลยนะคะว่าท่านพยายามที่จะสื่อสารนะคะให้ให้รับรู้ดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็คือเรื่องเรื่องจริงนะคือพี่มิ้นเองอะก็ไม่กล้ารับรองการสื่อสารอะไรของเราเราก็บอกเหมือนที่ทุกไลฟ์บอกนะคะเราก็ใช้ประสบการณ์การปฏิบัติการประมวลเอาแล้วก็อย่าไปยึดถือแบบอย่าไปคือเขาเรียกว่าอะไรอะเนี่ยเราใช้การปฏิบัติในการในการดูขัดเกลาแล้วก็ใช้แรง จิตที่ขัดเกลามาสื่อสารอย่างเงี้ยมันเราก็ไม่ได้เอาไปให้ใครมานั่งอ่านั่ง เขาเรียกอะไรรับรองเราเหมือนกันนะคะแต่เราก็คือปฏิบัติไปด้วยแล้วก็ พยายามที่จะเอ่อยังไงอะไปต่อด้วยการปฏิบัติให้เป็นส่วนใหญ่นะคะเราไม่ได้มานั่งสื่อสารอะไรทั้งวันเราไม่ได้มานั่งรับหน้าที่สื่อสารอะไรทั้งวันแบบนี้จึงคิดว่าสื่อสารจับใจความและไปต่ออันนี้คือคือแนวทางของพี่มินซึ่งทางคุณไก่อย่างเงี้ยเป็นลูกศิษย์เสด็จพ่อของเพชรเนี่ยเขาก็ทำวิธีเดียวกันแต่ว่าณเรื่องนี้เนี่ยนะคะสำสำหรับเรื่องนี้เลยการการการสื่อสารออกมาเรื่องเนี้ยว่าให้มีการ เหมือนกับเชิญชวนลูกหลานใครอยากมีความคล่องตัวในสัมมาอาชีพที่เป็นพระปัญญาขององค์วชิรปาลินที่ท่านเมตตามาแนะนำให้ทำแบบนี้เป็นการเผยแผ่บารมีเสด็จพ่อองค์เพชรและเสด็จพ่อและเทวดาเนี่ยก็จะมาร่วมอนุโมทนาในการเผยแผ่บุญกุศลเสด็จพ่อองค์เพชรที่เสด็จพ่อองค์เพชรเนี่ยมาปลุกลูกหลานให้ศรัทธาแล้วก็ปฏิบัติธรรมอย่างเนี้ยนะคะในสัมมาทิฏฐิของเสด็จพ่อองค์เพชรที่ถ่ายทอดแล้วก็เชิญชวนให้ลูกหลานมีสัมมาทิฏฐิมากขึ้นเนี่ยแหละมันจะกลับมาเป็นสภาพคล่องในกระแสสัมมาอาชีพของทุกๆท่านที่เผยแผ่ คุณความดีของเสด็จพ่อองค์เพชรแล้วก็คุณบารมีของอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วในทางที่ถูกนะคะ อันนี้ก็โดยการติดแฮชแท็กเนาะอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วแล้วก็ ติดแฮชแท็กคุณมินวชิรินยาติดแฮชแท็กเสด็จพ่อองค์เพชรท่านเทวดากายเพชรนะคะแล้วก็แฮชแท็กคุณเมเฟสนฤมาอมรตามณีนฤมาเทวีผู้เป็นผู้ดูแลในการให้บูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องขอบคุณพี่ไก่ด้วยนะคะเรื่องนี้มากๆแล้วอีกอย่างนึงพี่ไก่บอกคุณมินไม่ต้องทำอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไก่เป็นคนชวนน้องๆเพื่อนๆเองนะคะเพราะว่ามันก็จะสะดวกกันมากกว่านะเพราะว่าพี่ไก่เป็นยังไงก็เป็นผู้บูชาเนี่ยถ้าเราแบบเราเป็นผู้ให้บูชามาพูดเองบางทีมันก็ดูไม่ดูไม่น่า <laughs> ดูไม่ดีนะคะก็ต้องขอบคุณตรงนี้ด้วยนี่คือที่มาที่ไปนะคะแต่ทุกอย่างเป็นความเชื่อคือ ใครสบายใจก็ทำนะคะมันมันมัน เราก็ไม่ได้อยากจะให้ออกมาเป็นเป็นเป็นความรู้สึกว่า หลอกล่อให้คนมาทำเพื่อ ให้เขาหวังโชคลาภเราถึงจะถึงบอกไงว่าทุกคนต้องทำด้วยความรักแล้วก็ที่ที่มาขอบคุณอันเนี้ยก็เพราะว่าเห็นว่าที่ที่ทุกคนทำเนี่ยทุกคนทำด้วยความ ความตื้นตันใจในคุณของเสด็จพ่อนะคะก็เลยต้องต้องออกมาขอบคุณขอบคุณมากๆแล้วก็อนุโมทนาบุญแล้วก็ขอให้สมความปรารถนาในในในสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมกับเจตนาที่ทุกคนตั้งใจทำไว้ดีแล้วมากๆนะคะขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ